กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ VIP นะครับส่วนเมนูเด็ดในคืนนี้คืออะไรต้องถามพี่ตุ๊กครับ
VIP
ครับ
เมนู VIP
ครับ
หิวแล้วล่ะสิ
แน่นอนฮะ
ต้องบอกว่าขอยกสโลแกนให้ว่าเนื้อนุ่ม หนังกรอบ
เนื้อนุ่มหนังกรอบ
ไม่ใช่หนังเหนียวไม่ใช่
ไม่ใช่ เนื้อนุ่มหนังกรอบแน่นอนเลยต้องเป็นหอยแครง
นั่นมันหนังนั่นเปลือกแข็งเลยเปลือกแข็ง
เนื้อ เอาเนื้อ นั่นเนื้อนุ่มกันโอเคเราเล่น
เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มหนังกรอบดูแลต้องเป็นเป็ดย่างหรือไม่ก็ต้องเป็นหมูกรอบใช่ไหมฮะ
ถูกทั้งสองข้อค่ะ
มีสองอย่างเลย
เพราะเมนูเด็ดของเราในค่ำคืนนี้คือเป็ดย่างหมูกรอบในตำนานจากย่านบางโพ แต่จะอร่อยเด็ดแค่ไหนพิสูจน์กันเลยมาเลยครับ
เป็ดย่างหมูกรอบมันมีสองอย่างแล้วทำไมวันนี้ทำไมตอนนี้มันมาเยอะแยะมากมายหมดเลยครับ
แหม
มีตั้งหลายอย่าง
ร้านเขาไม่ได้มีของอย่างเดียวคุณจะมาขายอะไรอ่ะเขามีทั้งเป็ดย่างมีทั้งหมูกรอบและอาหารเหลาต้องใช้คำว่าอาหารเหลาต่างๆก็รสชาติดีเด็ดไม่แพ้กัน อันนี้พี่พอคงไม่กิน น่ากินมากแหละต้มยำเนี่ยต้มยำปลา
พี่ทราบได้ไงครับว่าผมไม่กิน
นะพี่เวลาพี่อยากกินอะไรพี่ก็บอกพี่พอไม่กิน
ผมว่าไม่ถามมันสักคำ
ขอชิมหน่อยนะโอ้โหนี่พี่พอ นี่แต่อันนี้ก็ดูดีไม่เผ็ดมากนะโอ้ตายตาย อร่อยค่ะ
อร่อยไหมครับ
ไม่จ้านมากรสกำลังดีไม่ต้องเป็นโรคไตไม่เค็มจัด
เราตามไปดูดีกว่าไหมว่าร้านอยู่ที่ไหนพิกัดอยู่ที่ไหนดีไหมฮะ
ต้องการพิกัดใช่ไหมคะ
ครับผม
ร้านโตเป็ดย่างบางโพค่ะ
และนี่ก็คือหน้าตาของเป็ดย่างหมูกรอบที่สับกันสดๆของร้านเป็ดย่างชื่อดังแห่งย่านบางโพโตเป็ดย่างนั่นเองค่ะ ใครที่เป็นแฟนประจำของร้านนี้ก็คงจะรู้ซึ้งกันดีถึงรสชาติความอร่อย ที่อยู่คู่กับชาวบางโพมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 ซึ่งอายุอานามของร้านเนี่ยก็เกือบ 30 ปีแล้วนะคะ
ไม่รู้จะชื่ออะไรตอนแรกๆเอาหม่อมตั้งให้เป็นร้านโตเป็ดย่างแฟนชื่อโตก็เลยเอาหม่อมให้เป็นชื่อร้านโตเป็ดย่างก็ทำกันเองไปชิมมาแล้วก็ทำกันเอง เพราะชอบทำอาหารมาก เขาก็เลยชอบด้านนี้แถวนี้ไม่มีร้านเป็ด ใช่ไหมและอย่างหนึ่งเนี่ย มัน รู้สึกว่ามัน work ช่วงเทศกาลปีใหม่ตรุษจีนก็เลยลองทำดูเราไม่ทำไม่เป็นไรเลยอย่างหนึ่งเราก็ไปศึกษาดูเป็ดก็ทำยังไง เพื่อนบางคนเขาก็เคยถ่ายมาก่อนแล้วก็ไปดูแล้วมาปรับเองมันก็คือเครื่องเป็ดเครื่องเทศอ่ะสมัยก่อนนี่คือพ่อทำมาก่อนเป็นร้านชะกีเก่า ที่เยาวราชมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งภัตตาคารแต่เขายุบไปแล้วแต่ก่อนพ่อเป็นทำงานแบบภัตตาคารหมูหัน แล้วมีเป็ดย่างด้วย ก็นั่งดูเขาทำตลอด ก็เลยมาเปิดฝั่งนู้นเป็นร้านชะกี พอประมาณได้สักพักก็ลองดูว่าเราเคยทำมาแล้วกับแฟนชอบก็เลยจูนกัน มันก็เลยได้เป็ดย่างที่ว่าเครื่องเทศเยอะมาก
แม้ว่าร้านโตเป็ดย่างจะใช้เป็ดมากถึงวันละกว่า 30 ตัวนะคะ แต่ขอบอกค่ะว่าขายหมดทุกวัน เรียกว่าใครมาช้าเนี่ยอาจจะพลาดชิมเป็ดย่างก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะย่างเป็ดแค่ช่วงเช้ามืดวันละครั้งเท่านั้นค่ะ เรียกว่าหมดแล้วหมดเลย ไม่ทำเพิ่มแน่นอน ลูกค้าประจำของร้านนี้นะคะ ก็เลยนิยมโทรมาสั่งจองเป็ดย่างเอาไว้ก่อนค่ะ กันพลาดนั่นเอง ซึ่งร้านนี้นะคะ เขาจะเลือกใช้เป็ดเชอรี่ไซส์ L หรือ XL ค่ะ เพราะว่าให้เนื้อเยอะแต่ว่าหนังบาง มาล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็น้ำเกลือค่ะ เพื่อดับคาว ก่อนจะผสมเครื่องเทศสูตรเฉพาะของร้าน ที่ประกอบไปด้วยผงพะโล้เหล้าจีน พริกไทย และเต้าเจี้ยวยัดลงในตัวเป็ดนะคะ จากนั้นก็นำเป็ดไปย้อมสีเพื่อให้ดูน่าทานค่ะ ด้วยการตั้งน้ำให้เดือด ผสมสีธรรมชาติและแบะแซค่ะ หรือน้ำเชื่อมกลูโคส เพื่อให้ความหอมหวานและก็สีติดหนังเป็ดมากยิ่งขึ้นค่ะเคล็ดลับการย้อมสีเป็ดเขาจะต้องนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ตักราดเป็ดทั่วตัวค่ะ จากนั้นนำไปแขวนผึ่งพัดลมทิ้งไว้ข้ามคืน จนหนังเป็ดแห้งสนิททั้งตัวแบบนี้ จากนั้นก็เข้าวิธีการย่างเป็ดค่ะ ขั้นตอนการย่างเป็ดของร้านนี้นะคะ เขาจะย่างครั้งละ 7-8 ตัวค่ะ แขวนในถังสแตนเลสใช้ไฟปานกลาง โดยจะย่างด้านหน้าหรือด้านนอกของเป็ดซะก่อนค่ะ เพราะว่าจะสุกยากกว่าด้านหลังเป็ด เนื่องจากอกเป็ดเนี่ยเนื้อเยอะนั่นเองค่ะหลังจากอกเป็ดสุก จากนั้นก็ต้องพลิกกลับด้านเป็ดแบบนี้นะคะ เพื่อให้สุกทั่วทั้งตัว การย่างแต่ละครั้งจะใช้เวลาโดยเฉลี่ย 1 ชั่วโมงนะคะ เมื่อเป็ดสุกแล้วนะคะ ก็นำมาผึ่งให้คลายร้อนค่ะ จากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลย ส่วนหมูกรอบของที่นี่เขาจะเลือกใช้หมู3ชั้นชิ้นใหญ่น้ำหนักต่อชิ้นอยู่ที่ 5-7 กิโลกรัมนะคะ มาทาด้วยเครื่องพะโล้และก็เกลือค่ะ ตรงเฉพาะส่วนเนื้อแดงให้ได้รสชาติและความหอม จากนั้นจึงนำไปย่างเพื่อรีดมันบนไฟอ่อนๆค่ะ ด้วยเตาถ่านนะคะ เพราะว่าให้ความหอมและก็คุมไฟได้ง่ายกว่าเตาแก๊สค่ะ ค่อยๆย่างจนหนังหมูเป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วล่ะค่ะส่วนการทอดให้หมูกรอบก็ต้องใส่กระทะให้น้ำมันเดือดจัด ใส่หมูทั้งชิ้นลงไปโดยเอาส่วนหนังลงก่อนค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่เขาจะยกชิ้นหมูขึ้นมาจากกระทะบ้าง เพื่อให้เนื้อหมูโดนอากาศ เพิ่มความเหลืองกรอบหนังฟู เนื้อแดงก็นุ่มๆ ส่วนมันก็ฉ่ำๆรสชาติกำลังดีแบบนี้ละค่ะ ร้านโตเป็ดย่างไม่ได้มีดีมีเด็ดแค่เป็ดย่างหมูกรอบเท่านั้นนะคะ ยังมีเมนูตามสั่งที่ขึ้นชื่ออีกตั้งหลายเมนูเลยล่ะค่ะ ที่ต้องสั่งกันแทบทุกโต๊ะก็คือ เป็ดผัดกะเพราค่ะ ที่ลูกค้าสามารถสั่งเนื้อเป็ดได้ว่าจะเอาส่วนมันหรือว่าไม่มัน ถ้าสั่งส่วนมันทางร้านก็จะเลือกนำเนื้อน่องให้ค่ะ แต่ว่าถ้าสั่งไม่มันเนี่ยทางร้านจะใช้เนื้ออกมาผัดให้ค่ะเคล็ดลับของจานนี้นะคะ เขาจะผัดเครื่องกระเพราที่มีส่วนผสมของใบมะกรูด แล้วก็ผิวมะกรูดเพิ่มความหอมก่อนค่ะจากนั้นก็จะใส่เนื้อเป็ดล้วนๆ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลค่ะ ตบท้ายด้วยใบกะเพรา เพียงเท่านี้ก็จะได้เป็ดผัดกะเพรารสเด็ด รสชาติไม่เหมือนใครเลยล่ะค่ะ ชมอาหารรสจัดกันไปแล้วก็มาพักชมอาหารรสกลมกล่อมกันบ้างกับเนื้อปูผัดผงกะหรี่ค่ะร้านนี้เขาสั่งเนื้อปูสดๆมาจากภาคใต้มานึ่งเองค่ะขั้นตอนการผัดก็ไม่ยากนะคะเพราะเขาจะผสมเครื่องกะหรี่ตามสูตรที่มีทั้งผงกะหรี่น้ำซุปไก่และไข่ไก่สดตีให้เข้ากันก่อนจะนำลงไปผัดกับน้ำมันพริกเผาเพิ่มความหอมค่ะใส่เนื้อปูนึ่งสุกตามด้วยผักขึ้นช่ายต้นหอมและก็พริกเหลืองแบบนี้ค่ะ มาถึงเมนูที่มีน้ำให้ซดกันคล่องคอกันบ้างกับต้มยำปลากระพงเคล็ดไม่ลับของร้านนี้ก็คือเขาจะต้มเครื่องต้มยำที่มีส่วนผสมของตะลิงปลิงตะไคร้ใบมะกรูดและก็ข่าค่ะเพื่อดับคาวพอน้ำเริ่มเดือดนะคะก็ใส่เนื้อปลากระพงลงไปปรุงรสด้วยน้ำมะนาวสดและก็น้ำปลาค่ะที่สำคัญห้ามคนเด็ดขาดเพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาวค่ะ
เป็ดย่างเนี่ยค่ะอร่อยมากเลยค่ะคือว่าเป็ดที่นี่หนังกรอบอะค่ะแล้วก็นุ่มเนื้อนุ่มอะค่ะอร่อยรสชาติอร่อยมากค่ะก็จะมีเป็ดย่างเนี่ยค่ะเมนูหลักเลยค่ะแล้วก็จะมีต้มยำกุ้ง ใช่ที่แบบอร่อยเลยแล้วค่ะราดหน้าค่ะร้านนี้อร่อยทุกอย่างนะคะให้5 ดาวเลยค่ะ
คุณแม่ทานร้านนี้มานานหรือยังครับ
หลายปีแล้วอะค่ะ หลายปีแล้ว 7-8 ปีแล้ว
เกิน 7 ตอนนั้นคุณพ่อยังอยู่
ค่ะ ตั้งแต่สามียังอยู่ ก็เป็ดนี่เนี่ยค่ะอร่อย เพราะว่าก็ราดหน้าก็อร่อย
เป็ดหนังกรอบเนื้อนุ่มแล้วก็น้ำราดเข้มข้นมากอร่อยครับกลิ่นรสชาติรสสัมผัส ครับมีเอ็นผัดกะเพราเอ็นหมูนะครับ ก็อร่อยเอ็นแก้ว แล้วก็ข้าวผัด กระเพาะปลาน้ำแดงกระเพาะปลาผัดแห้งครับ
หากใครอยากมาชิมให้ครบทุกเมนูขอบอกว่าต้องรีบมาให้ไวเลยนะคะเพราะเขาเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึงบ่าย 2เท่านั้นเองค่ะ